ขอสวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยอยู่กับอ้วนแดงเหมือนเดิมพวกเรา แมตช์วันนี้พวกเราอย่างที่เห็นเลยโอ้โห เหมือนในหนังเป๊ะเลยแมตช์นี้พวกเราจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปเล่นและไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ จุกกรูจุกกรู
A few moments later.
มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมเปล่าโอ้โหคนหนึ่งเยอะเลยอ๋อแน่นอนแล้วอ๋อมาถึงมันต้องอ้วนหรือเปล่าเนี่ยแน่นอนเลยเฮ้ยตะกี้กระตุกหรือค้างอะไรไปหน่อยนึงนะโอเคไม่เป็นไรนายเช็คคนหน่อยโอ้โห คนหนึ่งเยอะเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสับกันใหญ่เลยสับวิ่งกันใหญ่เลยอ้าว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 โอเคมันยังไม่เริ่มเลยวิ่งกันใหญ่เลยควรพร้อมแล้วแหละมากันเลยมา ไปละเตรียม ลาโอเฮ้ย แย่โอเคเหมือนเลยมันบอกว่าอะไรโอโกลาโอไออ้วนมันสั่งเคโมเฮ ไป พอก่อนอาจจะเกยพอก่อนเลยแหละอาจจะเกยฮะฮะฮะคนเหลือเยอะไหมเช็คคนก่อนโอเค ยังเหลือบานเลย ไปละไปละ พอก่อน มันบอกว่าโอโกลาโอ ไออ้วนมันสั่งคีโมเฮ ไปโอเคโอเค พอก่อนพอก่อนพอก่อน เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยฮะไอ้หน้าเหลืองหวัดดี ไปไป หยุดแล้วแหละหยุดแล้วแหละเฮ้ยเหมือนว่ามันเร็วขึ้นเลยนะพวกเรา เหมือนมันเร็วขึ้นเลยนะ นั่นไงนะ ฮะ เร็วขึ้นนี่นามันเร็วขึ้นนี่นาเราต้องระวังมากขึ้นนะครับผมพวกเราโอ้โหดูปืนดิเต็มกำแพงหมดเลย โอ้โหปืนเต็มกำแพงเลยล่ะพวกเราโอเคไปแล้วแหละไปแล้วแหละ พอก่อนพอก่อนอ๋อลบมากลาบหาย ยังไงไปแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเส้นชัยแล้วอ้วนงานนี้ไม่ต้องอ้วนแล้วล่ะครับไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะเย้โอเคเลยล่ะมาถึงเข้าเส้นชัยล่ะอย่างเท่อ่าฮะ อ้วนเทพอีกแล้ว โอโกลาโอไออ้วนมันสั่งคีโมกแฮแฮเย่ โอเคแล้วล่ะโอ้โหพวกเราเกมที่สองแล้วล่ะโอ้โหเกมนี้สนุกมากเลยพวกเราโอ้โหเหมือนในหนังเป๊ะเลยโอโกลาโอไออ้วนมันสั่งเคมอแค่ไปได้แล้วเขาประจำที่กันแล้วอ้วนมา ไปละไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะอ๋อเช็คคนหน่อยอ๋อคนอย่างเยอะอ๋อเตรียมไปแล้วไปละ เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนโอเคโอเคหยุดก่อนแหละเป็นไงล่ะเลย ฉันไม่เลยหรอก เฮ้ยเฮ้ยอ้วนกดขยับเฉยแล้วไปแล้วแหละโอโกลาแล้วแหละ แงะแงะเลยแหละแงะเลยเวลาแงะเลย <laughs> หวัดดี <laughs> โอเคแหละ ไปละไปแล้วละเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 พอก่อนโอ้โหปืนใหญ่บาเลยพวกเราเห็นไหมอ๋อปืนใหญ่ตามกำแพงอ๋อเหมือนในหนังเป๊ะเลยนะเหมือนมาก เหมือนสุดแล้ว เฮ้ย แต่มันมีเกมเดียวเกมที่หนึ่งพวกเราโอเคแต่ก็สนุกคนเล่นอย่างเยอะมันเป็นกระแสอย่างร้อนแรงไปละ ย่า มานี่แหละอาจจะเกยเลย หวัดดีเพื่อน ระวังนะไปแล้วแหละ ฮะฮะพอก่อนพอก่อนโอเคเอาชัวร์ดีกว่าแน่นอนของพวกเรามันชัวร์อยู่แล้วไป ฮะฮะมันเริ่มเร็วขึ้นแล้วพวกเรา ไอ้อ้วนจะสั่งขี้มูกนะเว้ยเฮ้ยอาจจะเกย โอเคโอเคโอโกลาโอไอ้อ้วนมันสั่งขี้มูกไปละ เฮ้ยพอก่อนเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้านะเว้ยเฮ้ยสาวกระโปรงเฮียนเอาละเขาเส้นชัยแล้วล่ะ อ่ะเจ๋ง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 โอเคเย่เย่เย่เลยแหละโอ้โห สนุกมากเลยพวกเราโอ้โหเกมนี้นี่มันลุ้นมันเสียวตลอดเลยล่ะพวกเราโอเคเลยล่ะอ้าวมันมากเย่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 
A few minutes later.
ไปไปไปรอบสามรอบสามโอโกลาโอไออดมันสั่งเคโมอาหารดูท่าเดินนะเท่วะล่ะอาจจะเก๋เลยอ่าฮะอ่าฮะ แบบนี้นะก็ผมเหมือนเป๊ะอะยังไงก็เหมือนอะเหมือนในหนังเลยพวกเราโอ้โหเหมือนในหนังเป๊ะเลยด่าลากเลย โอเคเลยแหละโอโกลาโอไอโอจะสั่งคีโมอีกแล้วไป เฮ้ย ฮะพอก่อนพอก่อนอย่าโลภมากโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหเอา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 ไปแหละเอาโหตายกันบานเลยรอบนี้พอก่อนละอ้วนไม่โลภอ้วนไม่โลภอ้วนจะเป็นผู้อยู่รอด อ้วนผู้อยู่รอดทุกเกมนี่เกมที่สามแล้วพวกเราไปไป อาจจะเก๋เออ ถ่ายคลิปเรียวๆเลยพวกเราไม่มีมาแบบว่าโอ้โห มาถ่ายหลายรอบรอบเดียวคือจบไปตายเป็นตายวะอาจจะเก๋ตายเป็นตายแล้วล่ะ <laughs> อ้วนไม่โกลัวอยู่แล้ว <laughs> พร้อมแล้วแหละไปดิไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้โอ้ยโอ้คิดว่าอ้วนตายแล้วเมื่อกี้นี้อ้วนเหมือนว่าหยุดผิดจังหวะหน่อยนึงโอเคไป เสียวจังวะฮัลโหลเสียวจังเฮ้ยคนมันเหมือนน้อยลงเรื่อยๆคนแทบไม่มีแล้วนะเนี่ยพวกเราดูดิคนหายหมดเลยจากเป็นร้อย ไปละไปละ พอก่อนพอก่อนโอโกลาไอโอจะสั่งเคโมอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยพอก่อน <laughs> จะเก๋เลยไปละไปละไปละย่าโอเค อ้วนทำได้แน่นอนแล้วล่ะเพราะอ้วนคือโอโกลาโอไออ้วนมันสั่งเคโมแฮแฮแฮ
A few moments later.
มาแล้วพวกเรารอบสี่พวกเราโอเคล่ะจะเก๋เลย <laughs> งานนี้แหละ <laughs> โอเคเลยแหละอ้วนพร้อมแล้วครับ <laughs> เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะชัยชนะสามรอบเหรอหรือไงมันเป็นเลขสามตรงนี้เนี่ยช่างมันเถอะโอเคเร็วๆเลยแหละรอบเดียวจบไม่ต้องมาหลายรอบหรอก เกมง่ายๆแบบนี้สบายอ้วนเลยล่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายมากนะพวกเราแต่จริงๆแล้วพี่ว่ามันก็ง่ายแหละไปละจะเกยจะเกย ไอ้ยาโอเคหยุดก่อนโอเค อ่าฮะอ่าฮะยังไงไปกันต่อแล้ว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 จะเกยจะเกยจะเกยฮะโอเคแล้วแหละโอ้โหโอ้โหไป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 อ่าฮะอ่าฮะเกมนี้นะครับผมไม่ยากนะครับผมพี่มีวิธีนะก็คือว่าเราฟังมันนะพอมันพูดจบใช่ปะเราก็หยุดถูกปะ แต่ว่าดูนะ เราหยุดก่อนหยุดก่อนมันพูดจบดีกว่ามันชัวร์กว่าเยอะพวกเราอย่าไปหยุดพอดีเออตามมันเลยไม่ยากไปละ <laughs> สังเกตได้เลย <laughs> อ้วนหยุดก่อน <laughs> อ้วนเอาชัวร์ถ้าเราหยุดก่อนนะมันจะดีกว่านะพวกเราถ้าเราไปหยุดพอดีอ่ะ บางทีมันแหลกนะหยุดก่อนยังไงก็รอดเห็นป่ะหยุดก่อนยังไงก็รอดอ่ะฮะไอ้อ้วนมันหัวหมอ อาจจะเกยไปแล้วแหละไปแล้วแหละ <laughs> เกมนี้เลยกลายเป็นไม่มีอะไรเลย <laughs> อ้วนหยุดก่อน เห็นนะโอเคป่ะหยุดก่อนเป็นไงเราหยุดก่อนพวกเราดูสิอ๋ออ้วนมีเทคนิคอ๋อ อ่ะฮะเขาเป็นใช้อะไร อาจจะเกยจะเกยอ๋อรอบสี่เลยเหรอแน่นอนเลยล่ะไอ้เย่เย่เย่เลยอ๋อว่าชนะอีกแล้วแน่นอนเพราะอ้วนคือโอโกลาอเฮอโซโกเลงโกเลงเย่เย่เฮเฮ
A few minutes later.
อย่างที่พี่บอกนะครับผมน้องๆแมตช์นี้นะครับผมให้เราหยุดวิ่งก่อนที่มันจะพูดจบนะพวกเรา มันจะทำให้เรารอดง่ายขึ้นพวกเราเพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นหน่อยนึงโอเคป้าเราฟังเสียงมันดีๆถ้ามันพูดโอโกลาโอไอโกนมันสั่งอะแล้วก็พอคำว่าสั่งนี่คือเราต้องหยุดประมาณนั้นนะแต่ไม่รู้มันพูดอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะประมาณนั้นนะ <laughs> ให้เราหยุดก่อนคำสุดท้ายอะพวกเรายังไงก็ชนะยังไงก็ผ่านพวกเรา พร้อมไปแล้วไปกันต่อ <laughs> อ่ารอบห้าแน่นอนเลยล่ะรอบห้าก็อ้วนอีกอยู่ดีไปจะเกยจะเกยจะเกยแย่จะเกยจะเกยจะเกยโอ้แต่คนเล่นโคตรเยอะเลยพวกเราพร้อมเป็นกระแสมากเลยใน TikTok นี่โอ้โหคลิปใน Roblox แบบนี้นี่บานเลยพวกเรา ใน TikTok อ่ะโอ้โหแบบนี้บานเลยแหละอ่าซึ่งพี่ก็มีเหมือนกัน <laughs> อ่าอ้วนไม่พลาดอยู่แล้ว ปืนใหญ่บานเลยพร้อมแล้วโอโกลาเออไอ้อ้วนพร้อมสั่งเคโมไป ไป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 แล้วล่ะไปแล้วล่ะ ฮะอ้วนหยุดก่อนฮะ อาจจะเกยหยุดก่อนได้เปรียบนะเว้ยเฮ้ยอาจจะเกย <laughs> ฟังเสียงดีๆไปแล้วล่ะ เอเตอเดอเตอเดอดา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 หยุดก่อนแหละฉันหยุดก่อนฉันไม่โลภ <laughs> ใช้เข้าเส้นชัยเหมือนกันแถมชัวร์ด้วยจริงว่าพวกเรา ไปแล้วไปแล้วแหละฮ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 ะหยุดแล้วแหละ <laughs> หยุดก่อน <laughs> ไอ้ว่ามันรู้มากแน่นอนเลยแหละ <laughs> หยุดก่อนหยุดก่อนได้เปรียบอะทำไมอะ <laughs> ไอ้ แฮ่หยุดก่อนได้เปรียบเห็นไหม <laughs> แอะแอะใครโลภมากไปหยุดพอดีก็นั่นแหละสีมองเทงหมดเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล ฮัลโหลอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับฉัน พวกเรามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราอ่ะฮะฮะเฮ้ยมันอัปเดตหรืออะไรเฮ้ยคืออะไรอ่ะพวกเราเกิดอะไรขึ้น
A few moments later.
เฮ้ยเริ่มใหม่เกมมันอัปเดตหรืออะไรพวกเราไม่แน่ใจแหละสงสัยเขาจะอัปเดตเกมหรือเปล่าฮะเจ้าของเกมอ่ะไอ้ผู้สร้างอ่ะเขาอัปเดตหรือเปล่าอะไรครับเนี่ยงงเลยอ๋อตานี้ฉันต้องชนะแล้วนะเนี่ย ตาที่ห้าไม่ใช่เหรอตะกี้เนี่ยแน่นอนเลยล่ะ เท่ากับอันนี้คือตาที่หกโอเคตามนั้นล่ะ หมดเวลาแล้วล่ะไปไปไป มา มาอาจจะเกยมาเลยล่ะ <laughs> รอแล้วล่ะ <laughs> อาจจะโอ้ยคราวนี้โดนยิงนี่โอ้ย พุ่งไปไกลเกิน แง่หยุดก่อนแหละหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหมีอัปเดตระหว่างการเล่นด้วยเหรอเนี่ยอ้วนงงเลยไปแหละ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะฮะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะใช่นะงานนี้ไม่ต้องอ้วนอีกแล้วไปละไปละ แงะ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 อะไรเนี่ยแงะฟัน ไปละ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไอ้อ้วนจะสังคีโม ไปละอ่าฮะอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยทำไมมันหมูแบบนี้อุดอูเลยแหละพวกเราเฮ้ยเย้ยจะเกยจะเกยแย่แย่เลย
A few minutes later.
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคุณดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยก็อย่าลืมเข้ามาลองเล่นกันนะครับผมวันนี้อ้วนแดงและพี่ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราโอเคบ๊ายบายครับ